สวัสดีค่ะใส่คนเลยค่ะวันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนี่อีกแล้วค่ะ เรามาตามคำขอเช่นเคยนะคะคือว่าพาช้อปปิ้ง super market น้อยอยากรู้ว่า super market ที่อินเดียจะเป็นยังไงนะคะ เราเปิด Google มาคำว่า super market แล้วเราก็พบกับอันนี้ New Forever Supermarket นะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเขาบอก เอาดิ มี super market ที่ไหนเหมือนที่นี่บ้าง เอาดิ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ มาถึงปุ๊บเอาจริงๆเขา feel ร้านขายของชำบ้านเราอยู่นะ เพราะว่าจะมีแบบขายแบบกิโลโต๊ะเต๊ะอย่างนี้นะคะก็จะเป็นเม็ดข้าวเม็ดถั่วต่างๆนานาหรือว่าเส้นสปาเกตตี้ที่ขายมะพร้าวแบบนี้ด้วยนะเออพริกแห้งเอออะไรเออแล้วก็อยู่บนนี้กับไม้กวาดอยู่รวมกันไปเลยค่ะ เป็นหนึ่ง ฝั่งนี้จะขายข้าวพร้อมกับอะไรรับชั่งกิโลหนังสือพิมพ์หนังกระดาษขายด้วย ตรงนี้ก็มีขายข้าวหลากหลายพันธุ์หลากหลายชนิดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีขายพวกแบบธัญพืชต่างๆนานาไหลขึ้นไปเลย มีขายลิปต้องลิปตันต่างๆ อุ้ยมันดูหน้าตาน่ากินอยู่นะ
เหมือนอาหารนก
นกรวมเม็ดธัญพืช แล้วก็ขายพวกแชมพูต่างๆนานา อันนี้เป็น feel เหมือนกึ่งอาหารสำเร็จรูปเขามั้ง feel แบบใส่ผงลงไปอ่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อไปกินกันด้วยนะ เฮ้ยอันนี้น้องแม่ไปกินมาเมื่อวานอร่อย แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเป็นสำเร็จรูปแบบนี้จะอร่อยไหมเดี๋ยวเอาไปด้วย อันนี้ก็อร่อย วันที่เราไปกินอาหาร street food นะคะ จะมีอันนี้เป็นโรยผงกรอบๆดี โอ้ยเราไม่ขายกาแฟเอ้ยเพิ่งเคยเห็นกาแฟทรงเนี้ยเลอคาเฟ่นะคะ นี่กาแฟเป็นกาแฟผง แต่อีกหนึ่งอย่างเขาบอกว่ากาแฟที่อินเดียอร่อย เดี๋ยวต้องไปรอชิมด้วย เฮ้ยคอเกตเป็นผงเหรอ ผงร้อยฟันเหรอ
แบบใหม่เหรอ
เออมึงเขา
หล่อนซื้อคอนเกตซื้อคอนเกต
เอาของที่ใช้กันหน้ากับผมกับรองเท้ากับตีนอะไรวางไว้ม่วงคู่กัน
ไม่วางไว้รวม
รวมปนเป็นหนึ่ง อันนี้เอาคอเกตไป
หล่อนอันนี้เอา
อันนี้คืออะไรเนี่ย ใครรู้บอกหน่อย
อย่าหยิบไปเรื่อยเลย
ให้ไอติมทำเป็นรูป
ฮะ ฮะ
นี่เขามีวิธีการทำอยู่ข้างหลัง
เออไป
เออฝั่งนั้นขายขนม
มึงแปรงสีฟัน ใช้ยัง
ไปสิฟัน
จะแปรงสีฟันใช้แล้วนะ
เอามาขายใหม่
<laughs> น้ำยา
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่แต่ว่าอยากลองขนมเขาอยู่นะ
เอื้อมได้เลยเหรอ
ไม่เลย
โดนกระบองตีหรอก
นี่หน้าตาเด็กแต่น่ากินนะ ขนมดูน่ากิน เอาไปด้วย นี่คือสิ่งที่เราเอาไปนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือน feel แครกเกอร์บ้านเรา แต่เชื่อไหมว่าทุกครั้งที่จับอ่ะแบบฝุ่นมันติดมืออ่ะฝุ่นมันเหนียวมือมากๆเลยอ่ะ อ๋อยาสีฟองยาสีฟันก็ขายรวมกับชา อันนี้ยาสีฟัน อันนี้ชา
พวกเนยใช่ปะ อะไรอ่ะ
ไอติม ไอติม ขายเนยชีสต่างๆนะคะอยู่ในถังนี้ เอออ๋อนี่สบู่ป้องกันโพทงโพเทคมะนาว
อะไรอ่ะ
สบู่
ยาล้างจาน
ล้างจาน สบู่ล้างจาน ยิ่งใหญ่อลังการนะที่แห่งนี้ เดี๋ยวเราขนมไปอีกสักอย่าง พี่หมอนซื้อไหนมาขอโชว์หน่อย อันนี้เขาบอกว่าเป็นกาแฟเป็นชาของที่มุมไบนะคะ ที่แบบต้องซื้อกลับบ้านเนี่ยเราก็ต้องซื้อกลับไปด้วย แต่ว่าจริงๆแล้วอะที่ super market ที่แนนไปมาตอนแรกอะไม่ใช่แบบนี้นะ เดี๋ยวเราพาไปดูให้ดูเปรียบเทียบว่าจริงๆแล้วเขามีแบบหลายเลเวลของ super market ที่หนึ่งก็คือจะเป็น feel แบบงงต่างกับตรงนี้เลย เอาแบบงงเลยอะ ไปเดี๋ยวพาไปดู นมช็อกโกแลตแล้วก็โยเกิร์ตของเขา ไปเดี๋ยวลอง test อุ้ยซื้อหมดนี่ ราคาเพียง 394 รูปีเท่ากับหาร2นะคะ ประมาณ 200 บาทบ้านเรา เย้ ได้มาแล้วนะคะ เพิ่งเคยเห็นเหรียญเขาครั้งแรก เพราะปกติจ่ายแต่แบบแบงค์ตลอดอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราพาไปดู super market อีกที่หนึ่งดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราเจอแล้ว supermarket แบบดี แบบใหญ่แบบอลังการ อ๋อนี่ขายเครื่องผม น้ำหอม นี่โรลออนนะคะ มีหมดเลยอ๋อนี้แบบบำรุงผิวหน้าของเขา ที่บำรุงหนวดต่างๆ แล้วก็แต่ละแบรนด์นะคะ อีกหนึ่งอย่างถ้ามาอินเดียก็คือต้องซื้อฮิมาลายัน เราก็จะซื้อกลับไปลองใช้ละกัน อันนี้เป็นฮิมาลายันแบบโฟมล้างหน้านะคะ ก็จะเป็นแต่ละสูตรนี่ก็เป็น lemon fresh นะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเป็น scrub orange scrub ด้วยอุ้ยนี่ดูน่าใช้ เดี๋ยวใช้อันนี้ดีกว่า อุ้ยไม่เคยเห็นนีเวียขวดอย่างเงี้ยเลยอะ เป็น face wash honey เดี๋ยวไปลองใช้ของนีเวีย ที่นี่เขามีแบบสินค้าที่เป็นแบรนด์ของเขาเองเยอะอยู่นะเนี่ยนี้ดูน่าใช้นะเป็นแบบเหมือนสมุนไพรของเขาอะ
พรยักษ์
แป้งเหรอ
น่าจะแป้ง
แป้งพรเดี๋ยวดูนี่
ตอนเด็กแม่สอนว่าเวลาจะซื้ออะไรอ่ะให้เลือกที่กล่องแบบสมบูรณ์ไม่บุบที่ที่บุบทุกกล่องแม่กูงงแล้ว
อุ้ยอันนี้น่าใช้อ่ะมันเป็นสครับอะไรไม่รู้
เออจริงมันมีเม็ด bead อ่ะ
เออ
เนี่ยบิดที่หัวแล้วเย็นอะดูท่าทางจะเย็นอะ
shower gel เอาไปที่หัวอะไรล่ะ
body face hair
ฮะ
ก็บอกเลย
body face hair 3 in 1
ก็
เออ
3 in 1
body
ใช้ได้หมด
face แล้วก็
face
hair หอมแดง เอาไง
โอ้โหหัวเป็นไงวะนั่นอะ
หอมแดง หรือว่าเราต้องซื้อของอินเดียกลับบ้าน
ฉันอยากให้หล่อนลองซื้อยาสระผมแดง
เผื่อเฮอร์เมล่าจะมีลายสอง
ไม่ลองฮิมาลายาเรามาอินเดียนะ
แป้งเหรอ อ่ะมาแป้งฮิมาลายา แล้วก็ตัดมาก็จะมีโซนผ้าอนามัยของเขาฮะซึมซาบขั้นสุด แล้วก็มาทางนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องหอมภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีอาหารสำเร็จรูปอยู่ตรงนี้ ขวดน้ำมีให้แก้วด้วย แถมเผื่อแบบมันแบ่งกันกินอ่ะ จะได้เลยอ่ะ มาม่าเขาอุ้ยอุ้ยซองมาม่าเขาแปลกมากเลยอ่ะ
มึงมันมีหลายซองอยู่ในนั้น
เปล่ากรอบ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 ๆเลย ไม่มีซองพลาสติกเล็กอยู่ข้างในนะ นี่คือหนึ่งซองหนึ่งมื้ออาหาร มาม่าบ้านเราคือซองแค่นี้หนึ่งก้อนของเขามีอยู่นี่
เออว่า
หกก้อนหกก้อนในนี้แปดค่ะ ไม่หกแปดชิ้นในหนึ่งแพ็คเลยนะคะ แล้วเอาซองจิ๋วพอ ไปลองชิม
หล่อนแล้วที่นี่มี
มีอะไร
เบียร์
มีเบียร์
แต่ว่าเป็นเบียร์แบบ non แอลกอฮอล์รสแอปเปิล
เฮ้ย เผื่อใครอยากทานเบียร์แต่ว่าไม่อยากมีแอลกอฮอล์ลองค่ะ
ลอง
non แอลกอฮอล์
feel เหล้าช็อต
เป็นช็อตเหรอ
หล่อนเป็น energy shot anti hangover shot ก็คือแก้เมา
อะ อ๋อเผื่อแบบแก้เมา ทุกคนค่ะ สิ่งที่สัมผัสและสังเกตได้คือขวดน้ำแก้วน้ำเขามันจะเป็นไซส์แบบ
ไซส์เล็กเนาะ
เล็กๆอ่ะ มันจะเป็นไซส์แบบเนี้ยไซส์แบบเล็กๆอ่ะ อร่อยปะ
แต่นมบ้านเขาอร่อยหมด
เออนมอร่อย ไหนชิม นมมันหอมแบบหอมเวอร์ไปปะ
อืมอร่อย
หอมมาก อ๋อ มีขายวิตามินเป็นร้านขายยารวมๆกันนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านเป็นโซนขนมของเขา มีหลากหลาย หน้าตาก็จะคล้ายๆกับขนมบ้านเราแหละ แบบพวกคุกกี้ต่างๆอะไรเงี้ย
ผลไม้ใช่เขา
ผลไม้
มะม่วง
เรียกว่าอะไร
มะม่วงแช่อิ่ม
เออบ้านเขามะม่วงเยอะเนาะ
เออ
หรือบ้านเขาชอบกินมะม่วง ถัดมานี้ก็เป็นกาแฟต่างๆนะคะ เมกาแฟ makeup เขาเป็นฮิมาลายัน คือต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยสไตล์การแต่งหน้าของเขาคือต้องขอบตาบนขอบตาล่างต้องชัด ต้องคมต้องเข้ม ฉะนั้นแล้วนั่นเชื่ออย่างหนึ่งว่าอันเนี้ยน่าจะไม่เยิ้ม เพราะว่ายังไม่เคยเห็นแบบ makeup แบบสาวอินเดียคนไหนที่ตาเยิ้มเลยนะ แล้วก็จะซื้อกลับไปด้วย ชอบอีกอย่างหนึ่งคืออะไรปะของเขาจะมีเขียนราคาบอกตรงเนี้ยเลย ทุกอย่างนะ ทุกอย่างเลยจะมีราคาข้างหลังอะอันนี้อะไรเนี่ยลิปสติกเหรอ
ที่เขียนตา
เออ ที่เขียนตา เอาไปด้วย
ที่รัดห่วงตาแพะ
หล่อนซื้ออันนี้ไปยัง
อุ้ยเปิดกว้างนะ
เออ
ถือว่าเขาเปิดกว้างอยู่นะ มีแค่ไทยนั่นแหละ ที่ไม่เปิดกว้างเรื่องเนี้ย
จริง
คืออะไรอ่ะ
อยากรู้
โอเควันวัน
ถ้าเห็นว่ามึงบินมาอินเดียอีกรอบนึงก็คือว่าออกมาซื้ออันนี้แหละ
ฉีดให้แข็งแรงขึ้น ให้อยู่ทนอยู่นาน
มันจะไม่แตก
ที่นี่เขาจะใช้ถุงกระดาษนะคะ ไม่มีถุงพลาสติกเลย ฮัลโหล ถึงห้องแล้ว เราจะมา test กัน
มามามาฉัน test เป็นเพื่อน
นี่
บางอย่างก้าวก็ต้องเป็นคน test นะ
เช่น
ตัวช่วยแขนไปเก้า
เลิก
ตอนนี้เลย
ออกเป็นสเปรย์แบบ
สเปรย์เย็น
เหมือนโรออนอ่ะแล้วก็เย็นเย็น
เป็น feel สเปรย์เย็น
เย็นเย็นแห้งๆเหมือนไม่มีอะไรเลย
เหมือนมีแค่กลิ่นสตรอเบอรี่นะ
เหมือนโดนหลอก
แล้วก็นี่เป็นโฟมล้างหน้าจากฮิมาลายันก็คือถ้าใครมาที่นี่ก็คือพลาดไม่ได้ต้องซื้อแบรนด์นี้กลับไปนะคะ ก็ราคาน่ารักน่าคบหา 150 บาทก็คือประมาณ 75 บาทบ้านเฮาแล้วก็แป้งนะคะ 90 ก็คือ
อุ๊ยถูกมากเลยอ่ะ
45 เดี๋ยวไว้ทาตอนคืนเพราะว่าอยู่อินเดียมันร้อนมันอบมันอ้าวเราต้องมีแป้งแบ่บทาขาหนีบหน่อยเอาจริงปะนี่แต่สิ่งที่ฉันอยากลองที่สุดคือยาสีฟันคอเกต
ใช มันเป็นผงผงอ่ะ
ใช้ยากอ่ะใครรู้ว่าใช้ไงบอกหน่อยดิ
ฉันว่าต้องเอาอะไรมาเจาะเลยเว้ยไปก่อน
อันนี้แบบพอเขย่าเขย่ามันเป็นเหมือนแป้งอ่ะเหมือนเป็นผงผง something อะไรข้างในแต่ว่าเฮ้ยใครรู้ว่าบอกหน่อยนะว่าใช้ยังไงใช้ไม่เป็นอันนี้โฟมล้างหน้าเห็นขวดหน้าตาแปลกๆดีจากนีเวียนะคะก็พกมาด้วยอ่ะ inliner ฮิมาลายันฮิมาลายัน
เฮ้ยอันนี้ต้องลองเลย
มีสองแบบเป็นฮิมาลายันสองแบบ
อุ้ยแต่หัวเขาดูแบบ
ไม่คือฉันว่าแต่ก่อนมันน่าจะออกมาเป็นทรงนี้ก่อนนี่ทรงนี้ก่อนเนี่ยทรงเนี้ยทรงดินสอแขกอะที่แบบขีดๆเลยแต่ว่ามันแบบใช้การยากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยดีไซน์เป็นทรงนี้แทน
หัวดีนะดูไม่เจ็บ ก็เลยออกมาเป็น ฉันว่าอยากได้เส้นคมคงเป็น feel เส้นคมกับเส้นแบบ
อุ้ย คมมากแล้วนุ่มเส้นนิ่มเส้นนิ่มมาก
อุ้ยคมมาก
นิ่ม นิ่มมากต้องกลับไปซื้ออีกแท่งนะฉันว่าราคา170นะคะก็ตกประมาณ80 บาท
80 บาท
85 บาท85 บาทบ้านเราส่วนอันนี้140นะคะก็คือ70 บาทนะคะ
ได้เยอะอยู่นะทุกคน
อุ้ยเดี๋ยวมันหักเสียวเดี๋ยวฉันจะไปลองใช้ในวันพรุ่งนี้ว่ามันเยิ้มไหมเดี๋ยวมาอัปเดตแล้วก็ซื้อแป้งพรมาแต่ว่าเขาบอก open อ๋อ
อุ้ย
ไปซื้อแป้งฝุ่นแป้งละลาย
แต่กลิ่นดีนะ กินดอกบัวปะ
กลิ่นหอม
อุ้ยดอกบัวจริง
อ่ะมาต่อถึงช่วงขนมนมเนยอันนี้เป็นเหมือนแครกเกอร์เด็ก
ขนมเด็ก
น่ากิน อุ้ยอร่อย หวานหวานแครกเกอร์กินกับนมกินง่ายเข้าใจง่าย อันนี้เป็น drink แก้แห้งนะคะ ตอนนี้ยังไม่แห้งขออนุญาตยังไม่กินเก็บไว้คืนนี้เผื่อคืนนี้แห้งแล้วค่อยกิน แต่ว่าอันนี้เราชิมเลยเพราะว่าคือ non แอลกอฮอล์นะคะ
เป็นเบียร์รสแอปเปิลที่ไม่มีแอลกอฮอล์
ช่วยเปิดหน่อยสิกลิ่นเบียร์แอปเปิ้ล
feel ไอ้นี่อยู่นะ apple cider อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนอะไรรู้ไหมน้ำผลไม้แอปเปิ้ลที่ใส่โซดาอย่าเรียกกันว่าเบียร์
แต่มันมีกลิ่นแบบหมักหมักเบียร์อยู่นะ
ยังไง มีกลิ่นเบียร์หน่อยนึงแต่ว่ากลิ่นแอปเปิ้ลอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นความซ่ามันขึ้นสูงอ่ะ
ถ้าเป็นเบียร์จริงน่าจะอร่อยกว่า
แต่ถ้าเกิดมีรสชาติของความมึนเมาเข้ามามันจะอร่อยมาชิมต่ออันนี้เป็นขนม
20 บาท
เป็นผงเหมือน feel ขาไก่เล็ก อร่อยอันนี้คือขาไก่เล็กที่เป็นกลิ่นเครื่องเทศเหมือนผงมาม่าบีบอะถ้ากินกับแก้มน่าจะอร่อย อันนี้ขนมอีกอันหนึ่ง
เนี่ย ไม่เยิ้มเลย
หน้าตาเป็นแบบนี้
อันนี้เหมือนเคยเห็นที่ไหนไม่รู้เลยอะขนมแบบเนี้ย
เมื่อวานไงที่ฉันกินอ่ะเข้าใจง่าย
เหมือนเคยเห็นที่ไหนไม่รู้อะ
กรอบ และไอ้ไฟสีแดงๆนะเป็นเครื่องเทศเหมือนอะไรไหม เหมือนอันนี้ ที่มาอยู่ในรูปแบบนี้
แต่เป็นเปลี่ยนทรง ทรงใหม่
เหมือนกันเลย แล้วก็สบู่ซื้อมาเผื่อได้ลองใช้สบู่สมุนไพรต่างๆเดี๋ยวอาบคืนนี้เลยส่วนนี้เป็นชาเด่นดังก็คือซื้อกลับมานะคะแล้วนั่นอะไร
ลูกม่วง
ลูกว่าลูกเวอร์กินแล้วฝาดสุดๆนี่ลูกว่า
ฝาดลิ้นจริง เรารีวิวง่ายจัง
ฝาดสุดๆฝาดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะของความเป็นลูกว่าอะมาม่าหรือมาม่าอุ้ยจะเสียดายอ่ะเผื่อได้กินคืนนี้เพราะมาม่าเป็นมาม่าซองแบบเนี้ย
ฉันว่าต้องเป็นกลิ่นเครื่องเทศแน่นอนเลย
ต้องต้มต้องอะไรอ่ะแต่ว่ามันไม่มีหม้อไม่มีอะไรให้ต้มไงมันจะไม่ได้ไงทุกคนต้องเก็บไว้นะคะอ่ะเอาเป็นว่าหมดนี่ของการช้อปปิ้งของเรา
ไอศครีม
อ๋อลืมไอศครีมเดี๋ยวไปทำในกินไปบอลเดี๋ยวให้เจวิเป็นคนทำนะคะเผื่อจะออกมาได้ดีเป็น challenge เจวิเขาส่วนอันนี้อ่ะใครใช้เป็นหรือใครอยากลองใช้เชื่อไหมว่าฉีดแต่ต้นจนถึงตอนนี้ไม่รู้สึกเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองเอาไปให้ผู้ชายใช้ดีกว่า
แต่ว่าเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ติดค้าง ใครชอบนะคะโอ้โหอินเดีย EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะจะบอกว่าของใช้ของกินทุกอย่างที่นี่คือราคาแบบ
ย่อมเยา
คือย่อมเยามากคือราคาพอๆกับไทยเลยนะคะบางอย่างถูกกว่าไทยจะตกใจเลยด้วยซ้ำนะแล้วก็แต่ว่าถามว่ามีอาหารดีไหมหรูๆไหมพี่แนนมีแบบอลังการงานสร้างอะไรไหมมีค่ะไปดูคลิปพี่นัทค่ะเพราะว่าอย่างเรา
จริง ใช่ มี
local อยู่แล้ว
ใช
เราไม่มี
่
budget ตรงนั้นอยู่แล้วถ้าเกิดอยากดูหรูๆแพงๆไปดูของพี่นัทค่ะไงวันนี้แล้วฝากด้วยนะคะ EP ถัดไปจะเป็นอะไรฝากด้วยไปละบ๊ายบายมั่ว เฮ้ยลิ้นม่วงอะ
ก็กินอันนั้นไง
แลบลิ้นเด้
กินลูกเดียวม่วงเลย เหมือนเป็นคนอินเดีย รู้ว่ามีแบบ การเขียนขอบตาเกิดขึ้นนะ
ตาคมนะเหมือนทำตาสองชั้นมา